มีผู้ถามมาอีกว่า เจออาการดิ่งลงหูดับ ไม่ได้ยินเสียงอะไร เกิดจากอะไรจะแก้ยังไง อันนี้ก็คงจะเป็นผลจากการเจริญสมาธิ ถ้าสมมุติว่าเราดูลมหายใจก็ดีหรือเราภาวนาพุทโธก็ดีจนสติอยู่กับพุทโธ ทำนานๆทำมากๆเข้ามาจนเป็นอารมณ์เดียว พอมันถูกส่วนเข้าก็มันก็ปล่อยวางสังขารร่างกายภายนอก นะพอมันปล่อยวางได้มันก็จะมีความรู้สึกว่าเสียงภายนอกไม่ได้ยิน แต่นั้นเข้าไปรับรู้ถึงอาการของดิ่งของจิตก็จิตกำลังรวมลง นะผ่านจากหยาบไปสู่ละเอียดนะมีอาการหูดับ นะมันไม่เอารับเรื่องอะไรภายนอกแล้ว นะก็เกิดจากการสมาธินั่นแหละ จิตหยุดถูกส่วนเข้า อยู่ในเรื่องของ ฌานและการเพ่งที่สำเร็จ นะสำเร็จนะมีวิตกวิจารปิติสุเอกกตาอยู่กับลมหายใจ หรือกับพุทโธอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นมันสติมันไม่ออกไปนอกไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ที่อยู่ภายนอกเสียงที่อยู่ภายนอกก็ไม่ได้ยินแล้ว นะถ้าเราเข้าไปถึงอุเบกขาเอกตาเป็นเรื่องของฌานสี่นะยิ่งลึกเข้าไปอีก นะจนกระทั่งร่างกายอะไรก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้เป็นเรื่องของฌานนะเป็นเรื่องของสมาธิที่รวมตัว อันนี้ว่า เราจะแก้ไง ถ้าเราต้องการไปนิพพานเราจะต้องดึงออกมาถอนออกมาถอนตนขึ้นมาจากการเข้าไปยึดติด ไม่ว่าเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสอะไรซึ่งเป็นกาม จิตประกอบราคะจิตประกอบโทสะนะความโกรธจิตประกอบโมหะก็หลงไปทางโน้นทางนี้เนี่ยหลงจนไม่รู้ตัวก็มีบางทีหลงไปใครเรียกเนี่ย ต้องตบหลังพวกถึงจะรู้สึกตัวเพราะว่าหมัวหลงคิดเพลินไปสติเนี่ย จิตหยุดหดหู่จิตฟุ้งซ่าน คนกับจิตเนี่ยเหมือนกับคนเป็นโรคซึมเศร้านะ หรือคนเป็นโรคประสาทคิดมากฟุ้งซ่าน จิตเป็นฌาน เห็นไหมเพราะว่าเราไปฝึกสติอยู่กับสิ่งเดียวมากๆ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 เข้าจนกระทั่งได้อารมณ์เป็นหนึ่งจนกระทั่ง มันปล่อยวางสังขารร่างกายปุ๊บรวมตัวสงบลงแล้วก็จิตตกศูนย์จิตดิ่ง นะ เราไม่วาแวกับสิ่งภายนอกมากๆเนี่ยเราภาวนาพุทโธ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 ทั้งวันทั้งคืนมากๆก็เช่าจนกระทั่งได้อารมณ์จนไม่เอารับเรื่องภายนอกพอมันถูกส่วนปุ๊บมัน ดิ่งวุบลงไปเลย นะเพราะว่าไอ้การที่ดิ่งเนี่ย มันมีระยะ บางทีดิ่งมากดิ่งน้อย นะ จะเปลี่ยนภพหยาบไปสู่ภพละเอียดเนี่ยบางทีถ้าเราทำการภาวนาพุทโธนานได้อารมณ์นานๆเข้าพอมันถูกส่วนปุ๊บมันเหมือนกับตกศูนย์เนี่ยวูบ แต่บางคนในเจริญสติสัมปชัญญะเนี่ยมันเป็นตัวตื่น ถ้าเราดูใจเต้นเนี่ย มันที่มันดับอย่าไปหาละเอียดง่ายๆมันก็ดับ แต่มันก็จะเราก็อาจจะเรียนรู้ถ้าเรามีอำนาจสมาธิอยู่บ้างเราก็จะเรียนรู้หูดับ ไม่เข้าไปสนใจสติเด่นในจุดที่เราที่กำหนดมันเหมือนกับว่ามีตาในแล้ว แต่มันเป็นตาของญาณตาของสติ เขาจะเจริญหนักมาทางทิพย์จักษุหรือจะ หูทิพย์ตาทิพย์อะไรก็แล้วแต่มันก็ดับเข้าไปภายใน วิธีการแก้ถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อไปนิพพานเราต้องถอนตนขึ้นมาให้มีสติสัมปชัญญะสองตัว นะ ไม่ให้มันดิ่งไปงั้นมันจะไปติดเสียเวลานานแต่ถ้าเราไม่รู้เราอยากจะ ศึกษาดูเราก็ทำต่อไปนะแต่ถ้าเรา เห็นว่ามันไม่ใช่ทางเราเบื่อหน่ายในการที่จะไปติดอยู่แค่นั้นเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่ มันดิ่งได้เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นมาอยู่ดีแหละเพราะมันต้องมามีชีวิตประจำวันอยู่ พอเราเข้าไปใหม่ถ้าเราทรงอารมณ์ดีเราเข้าไปใหม่แล้วก็เข้าง่ายแล้วก็ออก มันใช้ชีวิตอย่างนั้นถ้าเราเห็นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วเนี่ยเราไม่มาเสียเวลาสู้เอาสิ่งที่มันเที่ยงเที่ยงดีกว่าก็คือนิพพาน นะ เราปฏิบัติเพื่อฝืนกระแสโลกเพื่อไปนิพพานมันจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดเกิดดับดับอีก ถอนตนขึ้นมาให้มีสติสัมปชัญญะในฐานทั้งสี่ ฐานกายเวทนาจิตธรรมกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเรื่อยไปประเดี๋ยวมันก็ตัดอุปทานได้เอง จิตจะเป็นยังไงจะฟุ้งซ่านจะราคะโทสะโมหะอดหูหรือจะดิดเป็นฌานแล้วก็ช่างหัวมัน มีสติสัมปชัญญะเรื่อยไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป